รงการของ Developer เจ้าใหญ่เลยการ The Connect วัชรพลเพิ่มสินนะครับเราเรียกว่าจอดได้ 2 คันเลยนะครับ เราเนี่ยจะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ขนาดเตียง 5 ฟุตพร้อมฟูกเรียบร้อยนะครับ ตรงหัวเตียงเนี่ยก็ ตีลายกรอบไม้ HMR นะครับให้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอยู่กับพงษ์นะครับกับ Fyne Estate กันอีกแล้วนะครับ วันนี้บอกเลยว่าพาเพื่อนๆนะครับมาดูบ้านนะครับเป็นความฝันของหลายๆคนเลยนะครับสำหรับบ้านเนี่ยแล้วก็บอกเลยว่าทำเลที่ผมพามาดูวันนี้นะครับจะเป็นทำเลของวัชรพลนะครับโดยที่ทำเลเนี่ยมีจุดเด่นนะครับอยู่ที่ใกล้ทางด่วนนะครับใกล้รามอินทรานะครับแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลรวมถึงมีตลาดใหญ่ๆ มากมายนะครับตรงบริเวณนี้เลยนะครับและที่สำคัญโครงการนี้นะครับเป็นโครงการของ Developer เจ้าใหญ่เลยนะครับก็คือว่าพฤกษานั่นเองนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Connect วัชรพลเพิ่มสินนะครับแล้วก็บ้านที่อยู่ข้างหลังผมนะครับมีขนาดใหญ่ถึง 18.5 ตารางวานะครับ เป็นดีไซน์พิเศษนะครับ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1ห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็มีครัวให้ด้วยนะครับรายละเอียดตัวบ้านยังไงเนี่ยเดี๋ยวตามผมไปดูข้างในกันเลยอ่ะไปนี่เราพากันมาดูตั้งแต่เปิดรั้วบ้านกันเลยนะครับนี่เปิดรั้วบ้านเข้าไปนะครับ โดยที่บ้านหลังนี้นะครับจะจอดรถนะครับเป็นแนวขวางแนวยาวเนี่ยได้1ที่นะครับแล้วก็จอดแนวขวางหน้าประตูบ้านตัวเองเนี่ยได้อีก1คันนะครับก็เรียกว่าจอดได้2คันเลยนะครับตรงบริเวณซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นประดับสวนนะครับก็ประดับแล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยแต่ว่าที่เราทำมาแบบนี้ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นแล้วกันเนาะบางคนเนี่ยอาจจะใช้หญ้านะครับสีเขียวปูไว้เลยอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่บางในกรณีตัวอย่างนี้ก็คือจะมีรูปปั้นเทพีนะครับแล้วก็มีน้ำตกออกมาด้วยนะครับแต่เราไม่ได้เปิดเอาไว้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับก่อนทางเข้าบ้านนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเข้าบ้านเปิดออกมาปึ๊บ ก็จะเป็นชั้น1นะครับชั้น1ของตัวบ้านเดี๋ยวผมถอดรองเท้านิดนึง เข้ามานะครับตัวบ้านนะครับจะมาเจอกับโซนห้องนั่งเล่นเลยนะครับโดยที่ห้องนั่งเล่นของเราเนี่ยก็จะมีโซฟานะครับเป็นตัว L นะครับวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะเดียวกันนะครับตรงข้ามโซฟานะครับก็แน่นอนว่าต้องเป็นชั้นวางทีวีนะครับโดยที่ชั้นวางทีวีของเรานะครับทางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตู้นะครับสามารถเคลื่อน move ย้ายได้นะครับแต่ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็น built-in ติดตั้งไว้ให้เลยนะครับทำให้พื้นที่การจัดเก็บของเนี่ยมันเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับนี่เปิดแบบนี้เนาะ ด้านบนก็ยังวางของได้อีกด้วยนะครับ ถัดมานะครับเดินตามผมมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นโซนเก้าอี้หรือโต๊ะนะครับที่เป็นอเนกประสงค์นะครับ โดยที่ตรงบริเวณเนี่ยสามารถนั่งทำงานนะครับหรือสามารถจัดเป็นที่ทานข้าวนะครับของครอบครัวร่วมกันได้เลยนะฮะตรงด้านหลังของโต๊ะนะครับจะเป็นกำแพงของตัวบ้านเนาะจะสังเกตว่า ทางเราเนี่ยดีไซน์นะครับให้มีลวดลายนะครับทำให้บ้านเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับไม่น่าเบื่อนะครับโดยตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยมนะครับทางด้านหลังโซฟาเนี่ยก็จะมีกรอบรูปติดไว้ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นซี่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 นะครับทำให้ดูอารมณ์คล้ายๆกับเราไปพักโรงแรมนะครับหรือพูลวิลล่านะครับที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยมันก็จะดูน่ารักนะครับแล้วก็ดูน่าอยู่ไม่น่าเบื่อมากขึ้นนะครับบอกเลยว่าตัวบริเวณบ้านนะครับด้วยเนื่องจากบ้านเนี่ยใหญ่ถึง 18.5 ตารางวานะครับทำให้บริเวณเนี่ยลูกค้านะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ซื้อเนี่ยยังสามารถจัดนะครับเพิ่มเติมของที่อยากใส่ได้ตามใจชอบนะครับเพิ่มเติมได้เลยนะครับถัดมาทางขวามือนะครับเรายังอยู่กันที่บริเวณชั้น1นะครับทางขวามือของเราเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ built-in นะครับบอกเลยว่าเป็นเคาน์เตอร์ครัวใหม่นะฮะ built-in ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็นทาง built-in ด้านบนนะครับตรงนี้ก็วางไมโครเวฟนะครับแล้วก็วางของจิปาถะได้อีกเลยนะครับสำหรับ built-in ครัวทางด้านในเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นครัวเบานะฮะสำหรับท่านที่เป็นวัยรุ่นนะครับไม่ได้ทำอาหารนะครับผัดผักบุ้งไฟแดงแบบหนักๆเนี่ยก็สามารถใช้ครัวบริเวณด้านนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถัดมาที่บริเวณห้องน้ำของชั้น1นะครับห้องน้ำของชั้น1เนี่ยก็จะมี ชักโครกนะครับมีที่อ่างล้างหน้าแล้วก็มีที่อาบน้ำนะครับเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับก็เผื่อว่า มีเพื่อนมาเยี่ยมนะครับห้องน้ำทางด้านชั้น2ใช้ไม่พอเนี่ยก็มาใช้บริเวณชั้น1เพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณระเบียงต่อเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปบริเวณระเบียงเนี่ยอยากให้เพื่อนๆสังเกตว่าที่ไหนก็ตามที่มีหน้าต่างนะครับบ้านหลังนี้จะมีม่าน2ชั้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับม่านเนี่ยจะเป็นม่านกัน UV นะครับได้เกือบ 100% เลยนะครับเรียกว่าถ้าปิดเข้าไปเนี่ยทึบเนี่ยก็จะไม่มีแสงเข้าได้เลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะพาเพื่อนมาดูต่อไปเนี่ยไม่ใช่ม่านนะครับแต่ว่าเป็นระเบียงหลังบ้านนะครับโดยที่ระเบียงหลังบ้านของเราตัวเนี่ยมันยังเป็นระเบียงที่มาพร้อมกับโครงการนะครับจะเป็นระเบียงเปล่านะฮะใครที่ชอบทำอาหารนะครับชอบทำครัวหนักๆคุณย่าคุณยายนะครับบริเวณเนี่ยสามารถต่อเติมเป็นครัวหนักเพิ่มขึ้นมาได้เลยนะครับจะสังเกตได้จากบ้านหลังข้างๆนะครับเขาก็จะทำโครงขึ้นมานะครับปิดแล้วก็ทำเป็นครัวหนักได้เลยนะครับอ่ะตรงบริเวณหลังบ้านก็มีเท่านี้แต่ว่าถ้าใครเป็นวัยรุ่นนะครับไม่ได้อยากต่อเติมอะไรมากก็ใช้เป็นบริเวณซักล้างทั่วไปได้เลยนะครับอ่ะบอกเลยว่าจริงๆอ่ะลูกเล่นของบ้านอ่ะมันใส่ได้เยอะกว่านี้นะครับเนื่องจากพื้นที่บ้านอ่ะมันเหลือเยอะนะครับแล้วบ้านอ่ะมันก็เป็นบ้านที่ เพดานสูงด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่ตัวอย่างมามากนะครับก็ให้เพื่อนๆที่ซื้อไปนะครับหรือสนใจเนี่ยไปจัดตามใจชอบได้เลยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับจะเป็นทางเดินบันไดขึ้นชั้น2นะครับนี่บอกเลยนะครับว่าบ้านของโครงการนี้นะครับจะมีหลายแบบแล้วกันบางแบบก็จะใหญ่กว่านี้แต่ของเราเนี่ยจะเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราพามาดูห้องนอนที่1ก่อนแล้วกันจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับห้องนอนเล็กสุดนะครับจะมาพร้อมกับเตียง5ฟุตนะครับพร้อมฟูกจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตรงบริเวณหัวเตียงเนี่ยก็จะมีการตีกรอบนะครับแล้วก็ติดกรอบรูปนะครับลายน่ารักน่ารักให้นะฮะทำให้เวลาเข้ามาอยู่เนี่ยก็รู้สึก ผ่อนคลายนะครับหลับสบายได้เลยนะครับแล้วก็มีม่านให้นะครับอย่างที่ผมบอกทุกหน้าต่างจะมีม่าน2ชั้นกัน UV ให้นะครับแล้วก็มีตู้นะครับตู้เสื้อผ้าไว้ให้ทุกห้องเลยนะครับมาดูห้องต่อไปนะครับแต่ห้องเนี่ย ไม่ได้ใส่เตียงมานะครับแต่ว่าก็สามารถจัดเป็นห้องนอนได้นะครับแต่บางคนนะครับรู้สึกว่ามีแค่2ห้องนอนก็เพียงพอแล้วเนี่ยห้องนี้ก็สามารถจัดเป็นห้องทำงานนะครับหรือเป็นห้องเก็บของนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับตามใจลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็สังเกตนะครับทุกจุดของห้องนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นทางด้านล่างนะครับหรือห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีไฟดาวไลท์นะครับโดยที่ไฟดาวไลท์ตัวเนี่ยมันช่วยเพิ่มมิตินะครับหรือความสว่างในห้องนั่นเองนี่สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับไฟดาวไลท์ตัวนี้สามารถปรับได้ถึง 360 องศานะครับถ้าใครเนี่ยเอากรอบรูปนะครับกรอบรูปครอบครัวตัวเองนะครับมาติดแล้วก็ไฟส่องนะครับก็จะเป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับภาพแล้วก็รวมถึงตัวห้องด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายนะครับเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดหรือว่าเราจำลองให้เป็นห้อง Master Bedroom นั่นเองนะครับตัวห้องสุดท้ายนะครับบอกเลยว่าจะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับก็เรียกจำลองง่ายๆว่าเป็นห้อง Master แล้วกัน Master Bedroom โดยที่ตัวเตียงนะครับจะมาพร้อมกับขนาดเตียง 5 ฟุตพร้อมฟูกเรียบร้อยนะครับตรงหัวเตียงเนี่ยก็ ตีลายกรอบไม้ HMR นะครับให้เรียบร้อยแล้วติดรูปนะครับทำให้ห้องเนี่ยมันดูน่ารักเนาะดูมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วก็บอกเลยว่าอีกฝั่งหนึ่งของเตียงเนี่ยก็มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับ3บานให้เรียบร้อยแล้วมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับมาให้1ตัวพร้อมเก้าอี้สตูดิโอนะครับนอกจากนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าพื้นที่ห้องของห้องนี้นะครับยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับก็เรียกได้ว่าใครนะครับที่มีเสื้อผ้านะครับเยอะกว่านี้นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณผู้หญิงทั้งหลายนะครับก็สามารถติดตั้ง built-in ขึ้นมาได้เลยนะครับขึ้นมาเก็บของให้ได้มากขึ้นนะครับใครมีกระเป๋ากระโปรงเดินทางเนี่ยก็สามารถเก็บผ่านทางตู้เสื้อผ้า built-in ได้เลยหรือถ้าใครที่ไม่ได้ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับก็เอามาวางเรียงๆตรงนี้ได้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณระเบียงเล็กๆแล้วกันนะครับจริงๆก็เป็นระเบียงที่แบบสามารถออกมาเดินได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่สามารถ ตากผ้าอะไรได้นะครับดูวิวข้างนอกนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็สามารถมายืนพักผ่อนนะครับตรงบริเวณนี้ได้เช่นกันนะครับม่านของบ้านนี้นะครับเยอะมากแล้วบอกเลยว่าม่านเนี่ยเป็นม่านเกรด A เลยนะครับกัน UV แล้วก็กันแสงได้นะครับเกือบ 99% เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากดูบ้านหลังนี้กับวิดีโอนี้ไปนะครับรู้สึกชอบกันบ้างหรือเปล่านะครับบอกเลยนะครับว่าส่วนตัวของผมเองนะครับหลังจากที่ได้เดินนะครับพาเพื่อนๆมาดูบ้านหลังนี้นะครับบอกเลยว่าบ้านหลังนี้รู้สึกอบอุ่นมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น mood and tone ของการดีไซน์ของบ้านหลังนี้นะครับรวมถึงตัวโครงการของ The CONNECT วัชรพลเพิ่มสินเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นโครงการที่รู้สึกว่ามีสิ่งแวดล้อมนะครับที่ค่อนข้างดีนะครับส่วนกลางเนี่ยค่อนข้างดีมีพื้นที่สีเขียวนะครับให้ลูกๆหลานๆนะครับได้เดินเล่นนะครับบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ที่ผมได้เข้ามาพาเพื่อนๆดูเนี่ยรู้สึกว่าหลังเนี่ยเหมาะกับครอบครัวนะครับเล็กๆนะครับหรือคนที่เป็นแฟนกันนะครับเพิ่งแต่งงานนะครับได้ย้ายมาอยู่ในบ้านและกำลังจะเริ่มครอบครัวนะครับก็บ้านหลังนี้เหมาะมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะ renovate เองนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าการ renovate เนี่ยมันมีความยุ่งยากมากมายนะครับก็ บ้านหลังนี้อาจจะตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับมากๆนะครับบ้านหลังนี้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับ The Connect วัชรพลเพิ่มสินบ้านหลังนี้ขนาดใหญ่ถึง 18.5 ตารางวา มีขนาด 2 ชั้นนะครับ สามารถจอดรถได้ 2 คันนะครับ ในบ้าน 1 หน้าบ้านตัวเองได้อีก 1 คันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญการดีไซน์นะครับ หรือว่าแบบบ้านของบ้านนี้นะครับ สามารถใส่ห้องนอนได้ถึง 3 ห้องนอนเลยนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยมีถึง 2 ห้องนะครับ มีห้องนั่งเล่นให้ 1 ห้อง แล้วก็มีครัวนะครับ สามารถทำได้ทางบริเวณหลังบ้านนะครับ แล้วก็ซักล้างนะครับ ก็อยู่บริเวณหลังบ้านเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ หรือว่าใครที่ทำงานอยู่โซนวัชรพลเพิ่มสินรามอินทราโซนประมาณนี้นะครับ หรือว่าไม่ได้ติดการเดินทาง สามารถมีรถ สามารถขับไปทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ย ก็บอกเลยว่าแนะนำเลยนะครับ เพราะโซนนี้เป็นโซนที่เจริญมากๆโซนหนึ่งนะครับ เพราะว่า มีทั้งห้างนะครับ โรงเรียน โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ตลาดใหญ่ๆนะครับ ล้อมรอบบริเวณวัชรพลมากมายเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อนะครับ หลังนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงประมาณ 13,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นครอบครัวที่ไม่หนักเกินไปนะครับ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อนะครับทางรายละเอียดที่ผมให้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโทรหรือว่าทางแชทนะครับ ก็สามารถทำได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อน แล้วก็ใครสนใจบ้านนี้นะครับ ก็ฝากรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าบ้านสวยอย่างนี้นะครับ อาจจะอยู่ไม่นานนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วย ยังไงวันนี้ผมไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันครับ